สิบห้า จังหวัดพายุฝนฟ้าคะนอง พายุฤดูร้อนคืนนี้ หนึ่งถึงสาม มีนาคมรอบสอง เจ็ดถึงเก้า มีนาคมรอบสาม พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า และพื้นที่ฝนในอีก สิบ วันล่วงหน้า อากาศร้อนขึ้น รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเข้ามานะครับ ส่วนพื้นที่ภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ส่วนในช่วงเที่ยงถึงบ่ายในหลายพื้นที่อากาศร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ อยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อน และนะครับ สาเหตุอันเนื่องมาจากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และยังคงมีปัจจัยคือลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาแต่กำลังอ่อนลงมากนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้จึงมีฝนเข้ามาแค่ในบางพื้นที่ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ยกเว้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่จะมีฝนเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคนะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่มากนักนะครับ ส่วนถามว่าในช่วงนี้พื้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษ อุณหภูมิในช่วงเช้าอยู่ที่กี่องศา อุณหภูมิในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ส่วนในตอนเย็นก็จะมีลมกระโชกเข้ามานะครับ และทำให้มีอากาศเย็นเข้ามาในช่วงนี้ ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับ บริเวณพื้นที่โดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออก นอกจากนั้นพื้นที่อื่นๆ อากาศก็อุ่นขึ้นร้อนขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วถามว่าในช่วงนี้จะมีฝนกันอีกไหม ในช่วงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ยังคงมีฝนเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ซึ่ง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ในวันนี้ ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสานฝั่งตะวันตก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกและทางตอนบน ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ อีสานฝั่งตะวันตก ภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ หนึ่ง มีนาคม ฝนเน้นภาคเหนือทางตอนล่าง อีสานฝั่งตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สอง มีนาคม ภาคเหนือฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สาม มีนาคม บริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง อีสานฝั่งตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สี่ มีนาคม บริเวณพื้นที่ ภาคตะวันออก อีสานทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ห้า มีนาคม บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ หก มีนาคม บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ เจ็ด มีนาคม ฝนจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ แปด มีนาคม บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ซึ่งในช่วงระลอกที่สองจะเริ่มจากในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคมนะครับ หนึ่งถึงสาม มีนาคม กลุ่มฝนจะเริ่มมาถึงพื้นที่ ภาคเหนือ อีสาน กลางตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้นะครับ รวมถึง สอง และ สาม มีนาคม แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่มากนะครับ ประมาณเล็กน้อยจนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้น สี่จนถึงหก มีนาคมฝนจะลดลงนะครับ แต่จะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนะครับ บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างก่อนมาที่ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคเหนือทางตอนล่างและภาคใต้นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ฝนไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย ตกแค่ในบางพื้นที่นะครับ เป็นจุดเล็กๆ ต่อไปแอดมินจะพาไปดู ที่ด้านของการพยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยทางตอนล่างมีกำลังปานกลางคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและอันดามันคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางทางตอนบน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อน และการระบายของอากาศไม่ดี พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบส่วนมากจังหวัดตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาจากลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบส่วนมากกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบส่วนมากชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ